พอผู้หญิง่สวยเขาพอทาพอพอทาอะไรมันก็จะบอะไม่รู้ตัวอีกอะไรอะ ทำไมอะตอนนี้ไม่มไยลอะพุทโตไม่มีอะไรอย่าหน้าต้องเอออย่าหน้าต้องช้าอย่าหน่าตรงนั้นเออทำไมบอสไม่มีอะไรแล้วมันจะมีอะไรแหละมีอะไรเหมอนจาร่าช้างทำเหมอนมือหลักพดทโต เอาเอาเอาอะไรเนี่ยอะไรก็ไม่อะไรก็ยนังเราทั้งเราอย่างคนไม่เคยรัทำมัไม่เคยรู้จักทำมันว่ับต้องเคพลางม่ยองนะพี่ต้องเอาเรื่องไม่ใช่เล็กๆนั่นเช็คอะไรก็ดูไม่มันจะทำอะไรก็งันงั้นดูดีจะเปลี่ยนคำทำมั นั่งเช็คเรื่องเธใจไปหนอมามีขนาดแค่คิดเรื่องเธอใจไปอวนๆเวียนๆเบื่อเบื่อคิดๆแล้วลุ้มใจจังเบื่อเบื่อก็ไม่มีอะไรพี่จะพี่บ้าบั่นอ่ะถ้าพี่เดินไปชนถ้าจะเอาขนาดนั้นก็เอาไปกินมัโต้มดีไหมถ้าจะเดินหยิบเป็นทุกวี่ทุกเวลาดูพี่ไปดูแล้วนะถ้าจะทำขนาดเนี้ยเจ็บ ห้าหกเจ็ดแปดรู้แล้วแหละว่ามันมุกแน่ควได้หนึ่งคนก็ยังดีเนทพี่เป็เลจวันไหจะทำแบบนี้กับพี่อ่ะมันหักดังป๊อกเล่แหละแต่ขับไปตอนนี้แฮ้ยแบบนเห็นไหมด่างหอยเลย าเป็นพาร์ทเนอร์ของเราจะจบสิ่ลงวันนี้เล่นพูดคำเดียวว่าเชิญไม่ได้เมื่อกี้เห็นสะท้อนในกระจกได้ไหมหน้าแบบโ้่มีอะไรอะไรมาเนี่ยเอาเสียนู่นแบบวางกับอากอะไรไว้เนี้ยว่ามาดั้มาดีอะแล้วขาแบบแล้ว ูล่าแล้คนอื่นไม่ได้หงอยเลยคุณอื่นเข้าไปฟังนีดแต่เราเราพี่หาึงออกไปให้ทุกคนเดียวเราบถ้าค่อยออกก็ค่อยออกไม่รู้เป็นตัวอะไรหรือว่าอะไรแบบรอรอให้แบบมีใครมานั่งทับแล้วพี่เป็นผู้โชคร้ายอะไรอย่างงี้หลอกแล้วเปรี้ยวมากอ่ะคำๆเรารักหลอกยิงหลอกเล่นจ้ะว่าไหมซิเรื่องไม่ใช่เล็กเล็ก ไม่มีอะไรไม่โกรธคือเคเลยไม่แต่นิดเดียวอันนี้